17 มกราคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของชาติอีกหนึ่งวัน คือวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และมื้ออื่นก็เป็นวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลายกิจกรรมนะครับจัดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยหน่วยงานต่างๆ ก็มีการจัดกิจกรรมให้พี่น้องประชาชนออกมาร่วมกันเป็นจิตอาสาพัฒนาในพื้นที่ครับ ไปเบิ่งในกิจกรรมที่จังหวัดศรีสะเกษกันแน่นะครับ มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริเวณที่สำคัญในจังหวัดครับ ที่วัดทักษิณธรรมนิเวศ บ้านโนนค้อ หมู่ที่ 1 อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ได้แก่วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือวันยุทธหัตถี ภายในกิจกรรมมีหน่วยงานภาครัฐและประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดวัด และถนนพื้นที่สาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 กำหนดให้วันที่ 17 มกราคมของซุปี เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงเป็นนักการทหาร นักปกครอง และนักการทูต และก็เป็นผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย อันเป็นรากฐานสำคัญของชาติไทย จึงได้รับการถวายพระราชมัญญา ขออภัยครับ พระราชมัญญาเป็นมหาราชพระองค์แรกของชาติไทย ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 กำหนดให้วันที่ 18 มกราคม เป็นวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ เมื่อปี 2135 ที่พระองค์ทรงทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา แสดงถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และความเสียสละในการปกป้องเอกราชของชาติไทยครับ